สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังปลากระเบนสวยๆนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องเอ๋นำกระเป๋าปลากระเบนขัดเรียบ ตัวนี้จะเป็นรุ่นคลาสสิกขัดเรียบนะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สวยและน่ารักมากพี่ๆค่ะ งานหนังปลากระเบนนี่ถือว่าเป็นงานที่ผลิตยากที่สุดในโลก แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการผลิตนานที่สุดในโลก เมื่อเทียบกับเครื่องหนังทุกชนิดนะคะ ปลากระเบนผลิตยากที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็ราคาหนังปลากระเบนขัดเรียบเนี่ยพี่ๆใบเล็กๆเนี่ยอย่างน้อยๆนะ ราคาในเมืองไทยต้องมีละ สองพัน กว่าบาท ราคาที่ต่างประเทศนะคะ ลูกค้าหน่วยอยู่ต่างประเทศหลายท่าน บอกว่าใบเล็กๆไปเจอมายัง สองหมื่น กว่าบาทเลย พี่ๆดูราคากระเบนก่อน ใบนี้ก็ฟาดเข้าไป สองพัน กว่าบาทแล้ว ปลากระเบนขัดเรียบนะคะ จะมีค่าแรงที่มากกว่ากระเบนปกติประมาณ สาม เท่า นี่แตะหลักหมื่นแล้วพี่ๆค่ะ แล้วก็ค่าแรงสูงแล้วก็ใช้เวลานานกว่าค่อนข้างจะหายาก เวลาเราเดินหงเดินห้างหรือว่าเจอร้านเครื่องหนังที่ไหนพี่ๆจะเห็นปลากระเบนขัดเรียบน้อยมาก เพราะว่ามันใช้เวลานานแล้วค่าแรงสูงสูง ถ้าพี่ชื่นชอบ ถ้าพี่ๆชื่นชอบงานยากๆ หนูขอแนะนำเลย ปลากระเบนนะคะ พี่ๆถ้าเป็นกระเป๋าสะพายนี่แตะหลักหมื่นกันทั้งนั้นเลยนะคะ พี่ๆค่ะ สีน้ำเงินใช้ปลาตัวใหญ่ด้วย แล้วดีไซน์คลาสสิกสวยอมตะอยู่แล้วพี่ๆค่ะ น้องเอกจะให้ขนาดแล้วก็ราคานะคะสำหรับรุ่นนี้ขนาดความกว้างจะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นิ้ว สูง ห้า นิ้ว หนา สาม นิ้ว ราคาปลากระเบนตัวใหญ่ ขัดเรียบ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท โอ้โห สีน้ำเงินนี่เป็นอะไรที่ใส่กับยีนสวยมาก ท่านไหนชอบใส่กางเกงยีนนะคะ จะเข้ากันสุดๆเลยอะกับสีน้ำเงินคือเข้ากันมากพี่ๆค่ะ ดูช้าๆชัดๆนะคะ ใบละ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น พี่ๆค่ะ ถูกมากนะคะ ผิวหนังก็สวยมากเม็ดใหญ่ใหญ่นะคะ รุ่นนี้ก็เอาไว้ใส่มือถือเข้าของเครื่องใช้ชิ้นเล็กชิ้นน้อยได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะดูด้านหน้าด้านหลัง ราคาคือดีค่ะ พูดเลยราคาดีมากราคาถูกมาก คุ้มที่สุดเลยนะคะ หนังที่แข็งแรงใช้งานได้เป็น สิบ ปี ความโดดเด่นของเขาก็อยู่ที่ผิวหนังที่สวยเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนวัตถุดิบไหนๆ พี่ๆดูละเอียดดี ดูแบบละเอียดละเอียดดูช้าๆ งานตัดเย็บขอบด้านข้างความโค้งมนอะไรสวยเงานะคะ เม็ดไข่มุกใหญ่นะคะ สนใจสินค้าในคลิปวิดีโอนี้แคปภาพทักแชทเลย ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ต้องการเก็บเงินปลายทาง หรือว่าโอนเงินแจ้งได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะ น้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปเลยนะคะ เมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้ว ทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลยนะคะ น้องเอ๋ใจดีมาก ยินดีบริการพี่ๆทุกท่าน ตอบข้อความเองมา แปด ปีแล้วนะคะ พี่ๆค่ะ ถึงแม้จะมีน้องทีมงานหนูก็ยังตอบอยู่เพราะว่าข้อความเยอะนะ กลางวันกลางคืนนะคะ รับหมดอุ้ยต่อไปนะคะ เรามาชมสีดำกันต่อพี่ๆค่ะ สีดำดูไกลๆสวยเงามากปลากระเบนขัดเรียบเจอที่ไหนเข้าไปตรวจเข้าไปสอบเข้าไปจับเข้าไปลูบไปคลำแล้วก็เช็คราคาได้เลย แล้วพี่ๆจะรู้ว่าราคาจากน้องเอ๋เบามากๆเลยค่ะ สีดำสวยค่ะ พี่ๆดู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 โดยธรรมชาตินะคะ ทุกใบมันจะต้องไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเหมือนกันเมื่อไหร่คือปลอม ดูเม็ดมุกสองใบนี้ยังไม่เหมือนไม่เหมือนกันเลย อืมนะคะสวยกันทั้งคู่สวยกันคนละแบบแต่สวยทุกใบแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะอยากได้ใบนี้พี่แคปภาพมาพี่พี่ขอเลือกหน่อยมีกี่ใบหนูจะให้พี่ๆเลือกได้ใบที่ถูกใจไปไว้ใช้งาน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทคลาสสิกมินิใส่มือถือข้าวของเครื่องใช้ชิ้นเล็กชิ้นน้อยเครื่องสำอางใส่ได้เลยนะคะถูกจริงๆแล้วสวยจริงๆสวยดูหรูดูแพงราคาเบาขนาดนี้ใช้งานออกมาน่ารักขนาดนี้พี่ๆขาสีดำก็สวยมากปลากระเบนตัวใหญ่ด้วยนะเต็มแผ่นเต็มผืนเลยเห็นไหมคะปลากระเบนตัวใหญ่มากเม็ดไข่มุกใหญ่มากเรื่องวัตถุดิบต้องขออนุญาตเน้นเป็นพิเศษนะคะเพราะว่างานมันหายากพี่ๆขาเดินหงเดินห้างก็เช็คได้เลยสินค้าประเภทนี้ก็อยู่ตามห้างชั้นนำนะคะเครื่องหนังราคาสูงอยู่แล้วนะคะหลายๆท่านที่ซื้อเครื่องหนังจะทราบราคาดีอยู่แล้วนะคะโอ้โห สวยอ่ะสวยจนไม่อยากจะวางเลยค่ะต่อไปสีต่อไปสีน้ำตาลมีใบเดียวสีน้ำตาลมีใบเดียวให้พี่ๆดูนะคะแล้วสวยด้วยเป็นน้ำตาลเข้มเงาแววมากหนังที่ถูกการขัดได้อย่างแบบสวยทุกเม็ดทุกเม็ดเลยเห็นไหมคะสวยทุกเม็ดเรียงชิดติดกันปลากระเบนเม็ดใหญ่มากดูใกล้ๆอย่างนี้อย่างนี้โอ้โห ทุกคนค่ะ สวยจริงๆเงามากๆแล้วเด่นสุดๆรุ่นนี้เป็นรุ่นที่แบบพี่ๆสะพายออกมาแล้วพี่ๆจะแบบชอบแล้วพี่ๆจะติดใจแน่นอนนะคะสวยน่ารักดีไซน์แฟชั่นทันสมัยตัวนี้ก็จะเป็นทรงคลาสสิกนะคะงานตัวนี้จะเป็นทรงของ Chanel ราคาฟาดเข้าไป สามแสน กว่าบาทแล้วค่ะค่ะรุ่นยอดนิยมค่ะพี่ๆค่ะตัวคลาสสิกนี่เป็นรุ่นยอดนิยมนะคะราคาหนังแกะก็ยังหลายแสนแล้วนะคะหนังปลากระเบนเนี่ยในราคาเบาๆแล้วหาไม่ได้จากที่ไหนมีเท่านี้เลยอยากได้สีไหนพี่ๆ พี่ๆเลือกได้เลยนะคะอยากได้สีไหนบอกได้เลยแคปภาพมาสอบถามนะคะขอดูได้เลยขอดูงานได้เลยขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ